ความอยากล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น อาศัยสติ อาศัยปัญญา ชนะกิเลส ชนะตัณหาทั้งปวง ไม่มีสตินี้จะคิดไปในทางปัญญาไม่ได้ ปัญญานี้ยาก ที่ต้องมีสติก่อน ถึงจะมีปัญญาตามมา ถ้าไม่มีสตินี้จะคิดในทางปัญญาไม่ได้เลย เพราะว่าใจนี้อยู่ภายใต้ความครอบงำของอวิชชา ของความโง่ ของความหลง อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาจะเป็นตัวสั่ง ให้สังขารคิดปรุงแต่งไปในการหาความสุข ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางลาภยศสรรเสริญ จะไม่ได้ให้คิดไปในทางที่ระงับความอยาก ให้ระงับความสุขทางกาย ดังนั้นจึงยังใช้ปัญญาไม่ได้ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ธรรมะคิดดี Channel นำหลักธรรมคำสอน เรื่องราวดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังครับ แต่ก่อนที่จะรับชมและรับฟังนั้น ขอความเมตตาปรารถนาดี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนำมาให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ติดตามรับชมและรับฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าต้องการที่จะไปสวรรค์ ไปสูงกว่าสวรรค์ขั้นเทพ เพื่อที่จะไปถึงพระนิพพานนั้น เราก็ต้องผ่านสวรรค์ชั้นพรหมก่อน เพราะนิพพานนี้อยู่เหนือกว่าสวรรค์ชั้นพรหมอีกมากมาย ก่อนจะไปถึงสวรรค์ชั้นนิพพาน ก็ต้องผ่านสวรรค์ชั้นพรหมก่อน การที่เราจะไปนิพพาน ไปแบบไม่กลับ เบื้องต้นเราต้องให้ถึงสวรรค์ชั้นพรหมก่อน จากสวรรค์ชั้นเทพ ถ้าเรารักษาศีลห้าทำบุญทำทานได้ นี่ก็แสดงว่าเราอยู่ในสวรรค์ชั้นเทพแล้ว สวรรค์ชั้นเทพนี้ก็จะทำให้เราใกล้กับสวรรค์ชั้นพรหมมากยิ่งขึ้น ไปสวรรค์ชั้นพรหมก็ยิ่งง่ายกว่า คนที่ไม่ทำบุญทำทาน คนที่ไม่รักษาศีลนั้น ก็อาจจะไปอยู่ในอบาย อยู่ห่างไกลมาก เบื้องต้น ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ เราไม่ทำบาป และก็เราทำบุญทำทาน ตามกำลังศรัทธาของเรา เราก็จะไปอยู่สวรรค์ชั้นเทพ พอเราได้สวรรค์ชั้นเทพแล้ว ขั้นต่อไป เราก็มาก้าวขึ้นสู่สวรรค์ชั้นพรหม ด้วยการมาถือศีลแปด ต้องการที่จะไปสวรรค์ชั้นพรหมได้นี้ ต้องไม่มีอะไรที่จะทำให้จิตใจเราว้าวุ่น เราต้องอยู่ที่สงบ อยู่คนเดียว เจริญสติ ควบคุมความคิด เพื่อที่จะให้เราได้มีสติ ได้มานั่งสมาธิทำใจให้นิ่ง ให้สงบ เป็นรูปฌาน เป็นอรูปฌานขึ้นมาได้ พอได้รูปฌานหรืออรูปฌานแล้ว ก็แสดงว่าใจของเราเข้าสู่พรหมโลกแล้ว ถ้าตายไปตอนนั้น ก็จะเกิดในสวรรค์ชั้นพรหม ไม่ต้องไปสวรรค์ชั้นเทพ ไปสู่สวรรค์ชั้นที่สูงกว่า คือสวรรค์ชั้นพรหม แต่ยังต้องกลับมาเกิดอยู่ดี เพราะว่าการไปสวรรค์ชั้นพรหมนั้น ด้วยอำนาจของการเจริญสติ มันยังไม่สามารถหยุด ซึ่งกิเลสตัณหา ความโลภ ความอยากต่างๆ ที่มีอยู่ในจิตใจของเราลงได้ ถ้าอยากจะไม่ให้กลับมาเกิด หลังจากที่ไปสวรรค์ชั้นพรหมแล้ว ก็ต้องใช้ปัญญา คอยทำลายกิเลสตัณหา ความโลภ และความอยากต่างๆ ที่ยังคงมีอยู่ในจิตใจอยู่อย่างเสมอ เวลาโผล่ขึ้นมา ก็ใช้ไตรลักษณ์ ใช้อริยสัจสี่มาสอนใจอย่างเนืองๆ อริยสัจสี่นั้นก็ประกอบไปด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค อย่าไปทำตามความอยาก ใจอยากจะไปนู่นจะไปนี่ ก็บังคับจิตใจเอาไว้ ไม่ตามอารมณ์จิตใจ เพราะจะทำให้เรานั้นกลับมาเกิดอยู่เรื่อยๆ ถ้าไปเสพกาม ก็จะกลับมาเกิดในกามภพ ถ้าไปเสพรูปฌาน อรูปฌาน เราก็จะกลับมาเกิดในรูปภพ อรูปภพ ถ้าเราไม่อยากจะกลับไปเกิดอีก เราก็ต้องตัดความอยากของปัญหาเหล่านี้ ตัดออกไปให้หมด ด้วยการเห็นว่า รูปฌานก็ดี อรูปฌานก็ดี กามก็ดี ล้วนเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์เพราะว่าเป็นของชั่วคราว ไม่ใช่เป็นของยั่งยืนถาวร เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมบังคับ สั่งให้มันอยู่กับเรา ให้ความสุขกับเราได้ตลอดไป ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์ เราก็จะตัดความอยากในการเสพกามได้ ความอยากนั้นจะเสพรูปฌานได้ ความอยากนั้นจะเสพอรูปฌานได้ เพราะเรานั้นสามารถที่จะตัดได้ด้วยปัญญา แล้วทีนี้ในความอยากต่างๆ ที่จะดึงให้เรากลับมาเกิด ก็จะไม่มีอีกต่อไป อยากมีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั้น ถ้าอยากจะมีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ให้ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอน มงคลสูตร 38 ข้อ สอนไม่ให้คบคนโง่ ให้คบคนฉลาด คนโง่ก็คือคนที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ว่าอะไรเป็นทุกข์ ว่าอะไรเป็นสุข เพราะชอบชวนเราไปเที่ยว ชอบชวนเราไปดื่ม ไปเล่น เล่นการพนัน ส่วนมาก คนที่ชอบความโง่ คนส่วนใหญ่จะมีความเขลา ชอบชวนไปกิน ชอบชวนไปเล่นการพนัน ความโง่ทั้งหลายนั่นแหละ ส่วนคนที่ฉลาด เขาจะชวนเราไปวัดกัน ไปนั่งสมาธิ ไปปฏิบัติกรรมฐาน ในที่สงบ เจริญจิตใจให้มีสติสมาธิ ปัญญา แต่เราไม่ชอบคนฉลาด เราชอบคนโง่ มันก็เลยว้าวุ่น ทุกข์กันอยู่อย่างนั้น ไม่คบคนโง่ ให้คบบัณฑิต คนฉลาด บัณฑิตก็คือคนที่ฉลาด ฉลาดด้วยปัญญานี่แหละ คนที่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงในการทำบุญทำทาน การรักษาศีล อยู่ที่การเจริญภาวนา นี่คือตัวอย่างของมงคลสูตร ท่านจะสอนไว้ 38 ข้อ จนถึงขั้นพระนิพพานเลย การทำพระนิพพานให้แจ้งด้วยปัญญานั้น เป็นมงคลอย่างยิ่ง ทำนิพพานให้แจ้ง ก็คือทำจิตใจให้หลุดพ้นจากกิเลส บ่วงตัณหา ไม่มีความโลภ ให้กำจัดความโลภ ความโกรธ และความหลง ความอยากต่างๆ ที่มีอยู่ในใจ ให้หมดสิ้นไป พอใจไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหา จิตใจของเราก็จะมีความสงบเต็มที่ เรียกว่าทำนิพพาน นิพพานนี้ก็คือ ใจที่รักษาศีล ใจที่บริสุทธิ์ ใจที่ปราศจากกิเลสตัณหา ทั้งปวงนี่เอง ความอยากนั้น มีอยู่3ประการด้วยกัน คือกามตัณหา ความอยากไม่มีความอยากไม่เป็น อันนี้เป็นความอยากที่ทำให้ใจของเรานั้น ยังต้องกลับมาเกิด แก่ เจ็บ ตาย ถึงแม้ว่าเรานั้น ได้ไปถึงขั้นของพระอริยบุคคล ก็คือขั้นของพระโสดาบัน แต่ความอยากก็ยังไม่ได้ถูกทำลายไปหมด ถูกทำลายไปก็แค่บางส่วน พระโสดาบัน ก็ยังต้องกลับมาเกิด แต่ไม่เกิน7ชาติเป็นอย่างมาก ก็จะสามารถทำลายความอยากต่างๆ ที่มีอยู่ในจิตใจให้หมดสิ้นไป ถ้าขึ้นไปสู่ขั้นที่2ได้ คือขั้นพระสกทาคามี ก็ยังจะกลับลงมาเกิดที่จะเป็นมนุษย์อีก1ชาติเป็นอย่างมาก ถ้าถึงขั้นที่3ได้ คือขั้นพระอนาคามี ก็จะไม่ต้องกลับมาเกิดที่จะเป็นมนุษย์อีกต่อไป เพราะสามารถที่จะตัดความอยาก ในรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เมื่อไม่ต้องการที่จะมีรูป มีเสียง มีรส โผฏฐัพพะ ก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องมีตาหูจมูกลิ้น และกายก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นพรหมแทน เหลืออีกชาติเดียว พอไปอยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมแล้ว ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ตัดความอยากที่ยังเหลืออยู่ ก็คือภวตัณหา และวิภวตัณหา ที่ยังตัดไม่ได้ ตัดไม่หมด ตัดไปได้บางส่วน บางส่วนก็ยังมีหลงเหลืออยู่ในใจ ก็ต้องไปชำระในสวรรค์ชั้นพรหมต่อไป จนกว่าความอยากทั้งหลายทั้งมวล ที่เหลืออยู่ในใจจะถูกทำลายหมดไป เมื่อถูกทำลายหมดไป ด้วยวิปัสสนาปัญญาแล้ว ใจก็จะไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ในจิตใจอีกต่อไป ใจก็จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เหมือนอย่างที่พวกเราทั้งหลายที่ยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพราะเรายังไม่กำจัดความอยากที่มีอยู่ในจิตใจได้ให้หมดสิ้นไป จิตใจของเรา กับจิตใจของพระพุทธเจ้านี้ ต่างกันตรงที่มีความอยากหรือไม่มีความอยาก ใจที่ไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ เรียกว่านิพพาน ส่วนใจที่ยังคงมีความอยากอยู่ เรียกว่าสังสารวัฏ เป็นใจที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี่เอง กามภพก็คือภพที่ใจยังมีกามตัณหา ใจยังเสพกามอยู่ คือภพของเทวดา ของมนุษย์ ของเปรต ของเดรัจฉาน ของอสุรกาย ของสัตว์นรก อันนี้เป็นภพของผู้ที่ยังมีกามตัณหา ที่ยังหลงเหลืออยู่ในจิตใจ ถ้ายังมีความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ถ้าหาด้วยการทำบาป ก็จะเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย หรือเป็นสัตว์นรก ถ้าหาด้วยการไม่ทำบาป ก็จะมาเป็นมนุษย์ แล้วได้ทำบุญ และก็จะได้เป็นเทวดา นี่คือภพชาติของผู้ที่ยังมีกามตัณหาอยู่ และยังทำบุญทำบาปอยู่ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงในกามภพนี้ ถ้ารักษาศีลได้ ทำบุญได้ ก็จะไปเป็นเทวดา กลับจากเทวดาลงมา ก็จะเป็นมนุษย์ มาทำบุญรักษาศีลใหม่ แล้วพอตายไป ก็จะกลับขึ้นไปเป็นเทวดาใหม่ แต่ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเผลอไปทำบาป ก็จะไม่ได้ขึ้นไปเป็นเทวดาเช่นเคย ก็จะลงไปเป็นเดรัจฉานบ้าง เป็นเปรตบ้าง แล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แล้วไม่ทำบุญ ไม่ทำบาป ตายไป ก็จะกลับมาเป็นเทวดาใหม่ นี่ก็คือจิตใจมีความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะอยู่ ไม่มีวันสิ้นสุด ท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมะเรื่องราวดีๆ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ทางธรรมะคิดดี Channel ได้นำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอขอบคุณที่มาของความรู้ ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใด ขอให้ได้สมปรารถนา ทุกคนทุกท่านเทอญ สวัสดีครับ